คืนนี้ฝนบ่ตกครับพี่น้อง ได้กรีดยางอยู่ ยางบ่ทันไหลดีปานใด <laughs> ต้องซ้ำเร่งๆ ฝนตกคักโพด เพิ่งได้กรีดต่อเนื่องกัน 2 คืนนี่แหละครับ ยางไหลช้าอยู่ ซ้ำอีกจักสองมีดแปลง จั่งสิไหลดีกว่านี้ พอได้ตัดอยู่ครับคืนนี้ครับ เบิ่งแล้วฝนบ่ตกดอกช่วงนี้ น่าจะทิ้งช่วงหลายมื้ออยู่ ดีแล้ว ให้ชาวสวนยางได้กรีดยางนะ สิได้มีรายได้ ไหลดีเป็นบางต้น ต้นนี้ทรงไหลไวอยู่ ต้นนี้ออกดีอยู่ครับ ต้นใหญ่ ต้นนี้ก็ไหลดีแน่อยู่ครับเนาะ ยางตัดไว้มื้อนั้นฝนมันมาตกใส่หน้า มันเลยตัดยาก ฝนมาตกใส่หน้ายางนะ มันนี่ขี้ยางขี้เส้นมันกระเด็นยุ่มหน้ายาง มันเลยตัดอันบ่ลงปานใด ยางมันอยากไปยุ่มหน้ามัน ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ย่อยดีแน่อยู่